เห็นไหมอะไรอยู่ท้ายรถ
โต๊ะ
ไปดูไหม ชอบไหม นี่ชอบ เดี๋ยวจะให้ก๋วยเจ๋งดูว่าชอบไหม เพิ่ง ยังไม่ได้เอาลงจากรถเลย เพิ่งซื้อแล้วก็ไปหว่านข้าว
เก้าอี้เดี๋ยวนะ ซื้อมาคอยอ่ะ
อ่ะ เก้าอี้ก็เก้าอี้ <laughs> นั่งได้ไม่มี <laughs> นั่งอะไรก็ได้ ก็นั่งพื้นแล้วก็เขียนใส่โต๊ะแล้วก็นั่งพื้น
มาดินะเก้าอี้
นี่ เดี๋ยวจะเอาลงจากรถ
ดูนะ
โต๊ะคนทำงาน
โต๊ะคนทำงาน ไปขึ้นไปยกลง
เลย
ด้วยเป็นสมใจอยากนะ แต่ทำงานสมใจอยาก
สมใจอยาก
ดึงลงอีกทุกอย่าง
ทับมือพ่อมานี่ นี่ มาหาทางเตอน้ำพอเร็วๆ ไปทางเทิง
โคตรสูงเลย
ลงเลยว่ะ
เอาเงินเลย
ยกได้บ่
เอาอยู่คนละข้าง
หนักเลยนะ
หนักเจอหรอ
โดนัท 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 เอามา เอามา
เข้าบ้าน
เดี๋ยว อ้าว เอาไว้ตรงไหน ยกลงก่อน ยกลงก่อน วางลงก่อน
โคตรหนักเลย
อ้าว
เอา
ชึบ เออ
หมุน ผมว่าวิ่ง
<laughs> จะได้มีแสง นี่ อ้าว นี่ ก๋วยเจ๋งต้องขอบคุณป้าแตงด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าป้าแตงช่วย
ป้าแตงซื้อให้
ใช่ สมทบทุนให้ก๋วยเจ๋งขยันเรียน นั่นไงเก้าอี้ของก๋วยเจ๋ง เห็นไหม
เห็น
แวบหันนี่ เก้าอี้อยู่นี่
นี่ไง มีชัดด้วย
ไม่แม่นซัดอย่างเดียวนะ แต่ดี
ฮะ
ก็ได้ดี
นี่
มัดไว้
เออ ต้องขอบคุณพี่แต่งด้วยนะคะที่ สมทบทุนซื้อโต๊ะให้ก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋งอยากได้โต๊ะไว้ทำการบ้าน แต่ว่าก็เลือกเป็นแบบนี้เพราะว่า ต่อไปถ้ามีคอมมีอะไรมันก็ใช้ได้ด้วยใช้ด้วยกันได้
ทำไมมีอันนี้เลยอะไร มันใช้สำหรับอะไร
เอาไว้ปีนนะ ตอนนั้น มันจับ
น็อตบอก
น็อต
ไม่รู้ ไม่ใช่ มีกี่ตัวมาใส่อะไร
มาเผื่อสำรองเผื่อมันหลุดบอก
ไม่รู้ ยิงกันยิงยังไงไม่มีเครื่องมือ ยิงก็ยิงเป็นเลย
เข้ามาทำไมไอ้สกปรก
ก๋วยเจ๋งเอาออกไปข้างนอกเร็วยังไม่ได้อาบน้ำเลยลูก
โดนัทโดนัทโดนัท โดนัทโดนัท
โดนัทยังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคน เปื่อนเบิดดีนะมันบ่ร้อยเขาห้องนอน
โดนัทโดนัทโดนัท
ดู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 
ไม่
นี่
เกี่ยวเอาไปเก็บไว้ในลิ้นชัก
ไปปิดเดี๋ยวค่ำแล้วเดี๋ยวยุงเข้าบ้าน
ยุง
โอ้ไล่ตกยุงบาดนี้ <laughs> จุงเข้าบ้าน ดูนะคะ ก็จึงทำการบ้านเหอโต๊ะใหม่ เหมาะกันเสียเหลือเกินกับเก้าอี้ใหม่
เก้าอี้ไม่ได้ใหม่
โดนัท ก็ของหนูโดนัท ปล่อยสิไปอาบน้ำ ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ นี่ ก็จึงทำการบ้าน ขาดเบิดพระแม่กู <laughs> ขาดเบิด เห็นไหมเห็นไหมพี่เขาทำการบ้าน เห็นไหมครับ นี่ ก๋วยเจ๋งก็จะศึกษาตาม อะไรนะ Google เขาบอกว่าตัวนี้น่าจะได้เรียนตั้งแต่อยู่ป.6 แต่ป.6 ของก๋วยเจ๋งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ได้เรียน
เดี๋ยวแม่
นี่ ก็ศึกษานะคะ เพราะตอนอยู่ป.6 อ่ะ มันเป็นช่วงโควิด ครูเขาไม่ค่อยได้สอน เบ้ยบักโดนัทขาบมาเบิดพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่น พุ่น นี่ ที่เขาอยากได้โต๊ะใหม่ โดนัทไม่มีเพื่อนเล่นค่ะ เพราะก๋วยเจ๋งอ่านหนังสือ ทำการบ้าน แต่แม่ยังไม่ได้รีดผ้าให้เลย เล่นอันใหม่ไหมโดนัทเดี๋ยวไปเอามาให้เล่นอันใหม่ นี่เสียงดัง เอาโดนัทออกไปเล่นข้างนอกค่ะ
เอาโดนัทเลยนะ
เอาไปเล่นข้างนอก พ่ออยู่ข้างนอก เดี๋ยวก๋วยเจ๋งฟังไม่รู้เรื่อง พ่อแม่ก็สอนไม่เป็น เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่ง เมื่อกี้นี่ดูอะไรนะ
วงเล็บใหญ่
วงเล็บใหญ่ เออ กับโต๊ะใหม่ วันนี้ให้ดู
อ๋อ อันนี้ไอ้เราเอ็ดกันบวกลบละคนอยู่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่กวนละ บ๊ายบายก่อน